ดูดวงชาวราศีมีน งูดำมาให้เงินร้อน รีบใช้ให้หมดอำนาจบารมีวาสนา โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงชะตาของท่านตกตำแหน่ง The Lover ท่านที่ยังโสดจะได้มีแฟนท่านที่มีแฟนอยู่แล้วจะได้สุขสมสมหวังดังใจหมาย ชะตาเรื่องการงานการเงิน ตกตำแหน่งที่ดีจะรับทรัพย์รวยโชค ท่านจะเจริญรุ่งเรืองตกตำแหน่งเป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยยิ่งให้ยิ่งรับทรัพย์ ยิ่งพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เศรษฐีเงินล้านจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านเตรียมตัวเฮลั่นบ้านรับทรัพย์รวยโชค การชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านปู่ฤาษีส่องแสงตะเกียงทอง นำพาซึ่งโชคลาภ การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง ครับผมพระราชาถือถ้วยทองโอกาสทองโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม อัศวินขี่ม้าถือถ้วยทองนำพาซึ่งความประสมเร็จ ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุย ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใด การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาชะตาชีวิตพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดชะตาชีวิตจะรุ่งโรจน์ จะประสบความสำเร็จ ใครบางคนจะเข้ามาบอกกล่าวเล่าสิทธิ์ถึงเรื่องราวต่างๆนะครับถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ สิ่งที่เป็นสิ่งที่เห็น นะครับผม เรื่องราวต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาท่านท่านจะได้เป็นที่หนึ่งมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาท่านได้เงินเข้ามาบางทีจะต้องรีบเอาไปใช้ อย่างเช่นซื้อบ้านซื้อทองซื้อรถนะครับผม จะได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ในโชคชะตาในจิตใจที่อ่อนโยนยังมีอะไรแฝงเอาไว้ที่โดนกลั่นแกล้งเพราะว่าท่านใจดีเกินไป ดวงชะตาตกตำแหน่งจัสติกกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาตกตำแหน่งไฮพิเทศบอกได้เลยว่าท่านจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่รับทรัพย์รวยโชค พลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างทันทีทันใดชะตาชีวิตร่ำรวย โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มนับสองเหรียญเกิดขึ้นในโชคชะตา กล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นกล้าที่จะประสบความสำเร็จ นะครับชะตาชีวิตมีดดาบปักลงมาตรงกลางใจชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน จะส่งมอบอำนาจบารมีวาสนาโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเดอะสตาร์บังเกิดรับทรัพย์รวยโชค ครับผมท่านจะได้ลื่นเริงสังสรรค์แช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ครับผมคนอายุน้อยกว่าจะนำพาซึ่งถ้วยทองโอกาสทองเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ครับผม จะส่งผลทางด้านเรื่องโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาครับผมท่านจะได้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ท่านจะได้ค้นพบได้พบได้เจอได้พูดคุยได้ต่อรอง ได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผัน ครับผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ราชสีห์มานอนซบตักนั่นแล้วเตรียมตัวได้เลย รวยเลยรวยต่อแต่นี้ไป นกน้อยจะนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จข่าวดีข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในดวงชะตาตกตำแหน่งเอมาโร แปลว่าตนเองนั้นเป็นนักรบมาก่อน นะผมกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมันจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่ตกตำแหน่งไฮเปอร์เพน จะร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใดการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันมีดดาบลงมาเต็มตัวนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่าย ครับผมดาบสองคมเกิดขึ้นในโชคชะตาทำอะไรก็เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานจะไปต่อก็ไปได้ครับผมหยุดก็หยุดไม่ได้ ครับผมเพราะฉะนั้นให้ไปต่อครับ ดาบสองไขว้เกิดขึ้นแปลว่าท่านจะต้องเลือกอะไรบางอย่างเลือกแล้วตัดสินใจแล้วจะต้องทำเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ครับตกตำแหน่งครอบครัว นะครับเทนครับเกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวได้เลยอำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายการปฏิบัติดอยตกตำแหน่งตัวท่านและจะกลัวอะไรล่ะ ในเมื่อปัญหาต่างๆมันเข้ามารุมเร้าปัญหาต่างๆเข้ามาได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันอัศวินขี่ม้าถือถ้วยทอง โอกาสเข้ามาแล้วข่าววิวาข่าวมงคล ให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ามีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายซ้ายสามดาบขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้าเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาร ปัญหาต่างๆมันนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายตกตำแหน่งอะไรตำแหน่งยาจก ยาจกไม่ใช่ไม่ดีครับแต่ว่าเป็นปัญหาต่างๆที่จะเข้ามา ที่ท่านจะต้องปรับปรุงรีบแก้ไขเพราะว่าโอกาสทองมันเข้ามานับครั้งได้ ในชะตาชีวิตของท่านจะมีโอกาสทองสักกี่ครั้งที่จะมีคนนำพาซึ่งความประสบความสำเร็จเพราะฉะนั้นท่านจงเปิดรับโอกาสทองนี้ขึ้นมา ในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น เตรียมตัวรับทรัพย์โดยโชคการมองการไกลถึงอนาคตการปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูโมมานเดอะเวอร์บังเกิดขึ้นในโชคชะตา ชะตาชีวิตรับทรัพย์คนแบบนี้ก็เรียกว่าดวงดีดวงเฮงดวงปังมีอะไรบางอย่างปกปักคุ้มครองรักษาแถมจะแบกภาระหนี้สินไว้ด้วยนะแต่รายได้ก็จะสูงเป็นพิเศษ นะผมท่านจะได้ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเดอะซันปักลงมาแล้วเตรียมตัวรวยเลยรวย การประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่มีดดาบจะล้อมรอบปิดหูปิดตากระวนกระวายกระสับกระส่ายดับฟูบังเกิดขึ้นในโชคชะตาจัดแจงทำตามแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรวยขึ้น ตกตำแหน่งถูกรางวัลที่1แจ็คพอต72 ล้าน ม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตาก็คนมันจะรวยมันก็ต้องม้าพยองสิครับเพราะฉะนั้นท่านควรที่ต้องอยู่ให้เป็นพูดให้เป็นปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันเพราะว่ามีอะไรบางอย่างจะส่องแสงตะเกียงทองมาสู่ตัวท่าน เพราะบางคนเขาเรียกว่าตกตำแหน่งที่ดีเฉิดฉาย อำนาจบารมีวาสนาจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงก็ต้องยืนหยัดด้วยตัวท่านเองไม่มีใครช่วยท่าน เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาร้องไห้กระจองงอแงเลยบอกว่ามีใครมาช่วยข้าพเจ้าบ้างร้องไปก็เท่านั้นจะร้องทำไมล่ะ มีอยู่อย่างเดียวคือลุกขึ้นมาตั้งใจทำมาหากินทำมาค้าขึ้นการค้าเจริญรุ่งเรืองและตั้งมั่นเอาให้ร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด นกน้อยจะส่งแสงส่งสารสำคัญเข้ามาสู่ตัวท่านมาจากแดนไกล โอกาสทองเข้ามาแล้วงูดำยังช่วยให้เงินร้อนเพราะฉะนั้นเงินร้อนเนี่ยเราจะแปรเปลี่ยนแปรผันเป็นสินแล้วเป็นทองเป็นบ้านเป็นรถนะครับผมบางคนเขาเรียกว่าถือจับเงินไม่ได้นะครับผมเงินมันจะหมด นะครับผมจับแล้วมือมันตัดมันก็ต้องไปซื้อของเข้าของออกมาเยอะแยะมากมายนะครับเก็บเป็นของทรัพย์สินที่มีค่าจะได้ไปขายต่อได้ในช่วงเวลาลำบาก นะครับผมชะตาชีวิตรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตาตกตำแหน่งที่ดีตกใจคลิปนี้อย่าลืมครับกด Super Thanks Super Sticker นะครับผมจะฟังดูทำนายดวงต่อนะฟังต่อจากหมอภพนะครับ
สวัสดีครับคลิปนี้เรามาพูดถึงชาวราศีมีนกันบ้างนะครับ ดวงชะตาของชาวราศีมีนประจำเดือน ชาวราศีมีนเป็นคนอ่อนไหวมีจินตนาการสูง และมีความเมตตากรุณาพวกเขามักจะเข้าใจความรู้สึกของผู้อื่นได้ดีและมีความสามารถในการปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างรวดเร็วในเดือนนี้ความอ่อนไหวของชาวราศีมีนจะเด่นชัดมากขึ้น ทำให้พวกเขารับรู้พลังงานรอบตัวได้อย่างลึกซึ้งซึ่งอาจส่งผลดีในแง่ของความคิดสร้างสรรค์และการเข้าใจผู้อื่นแต่ก็อาจทำให้รู้สึกเหนื่อยและทางอารมณ์ได้ง่ายเช่นกัน ในภาพรวมดวงของชาวราศีมีนในเดือนนี้ค่อนข้างดี มีโอกาสที่จะได้รับพลังงานเชิงบวกจากดาวพฤหัสบดี ซึ่งจะช่วยเสริมดวงในด้านโชคลาภ และการขยายตัวในชีวิตอย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายบางประการจากดาวเสาร์ที่อาจทำให้รู้สึกกดดัน หรือมีภาระรับผิดชอบเพิ่มขึ้น ในเดือนนี้ชาวราศีมีนจะพบกับโอกาสใหม่ๆ ในการทำงาน อาจมีโปรเจกต์ที่น่าสนใจเข้ามาหรือได้รับมอบหมายงานที่ท้าทายความสามารถความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการของคุณจะเป็นจุดแข็งสำคัญทำให้สามารถแก้ปัญหา และนำเสนอไอเดียใหม่ๆได้อย่างโดดเด่น อย่างไรก็ตามควรระวังเรื่องการสื่อสารกับเพื่อนร่วมงาน หรือหัวหน้า เนื่องจากความอ่อนไหวที่เพิ่มขึ้น อาจทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายพยายามสื่อสารอย่างชัดเจน และตรงไปตรงมาเพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาที่อาจเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่กำลังมองหางานใหม่เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการส่งใบสมัครหรือเข้าสัมภาษณ์งานพลังงานเชิงบวก จากดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมโชคในการหางาน ในด้านการเงินเดือนนี้อาจมีทั้งโอกาสและความท้าทายในแง่บวกคุณอาจได้รับโชคลาภหรือมีรายได้เพิ่มขึ้นจากแหล่งที่ไม่คาดคิดอาจเป็นโบนัสพิเศษ หรือมีคนมาชวนร่วมลงทุนในธุรกิจที่น่าสนใจ อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการใช้จ่าย เนื่องจากอาจมีแนวโน้มที่จะใช้เงินเกินตัวหรือตัดสินใจลงทุน โดยใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจในเรื่องการเงินที่สำคัญ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการวางแผนการเงินระยะยาวอาจพิจารณาเรื่องการออมการลงทุน หรือการปรับโครงสร้างหนี้สิน เพื่อสร้างความมั่นคงทางการเงินในอนาคต สำหรับชาวราศีมีนที่กำลังศึกษาอยู่เดือนนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเรียนรู้และพัฒนาตนเองความคิดสร้างสรรค์และจินตนาการที่เพิ่มขึ้นจะช่วยให้เข้าใจเนื้อหาที่ซับซ้อนได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในวิชาที่เกี่ยวข้องกับศิลปวรรณกรรม หรือสาขาที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ อย่างไรก็ตามอาจมีความท้าทายในการจัดการเวลาและการมีสมาธิ เนื่องจากความอ่อนไหวที่เพิ่มขึ้นอาจทำให้วอกแวกได้ง่าย ควรฝึกการจัดการเวลาและการมีสมาธิเช่น การทำสมาธิหรือการใช้เทคนิคการเรียนรู้ที่เหมาะกับตนเอง นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการทำงานกลุ่ม หรือโปรเจกต์ร่วมกับเพื่อน ความสามารถในการเข้าใจผู้อื่นจะช่วยให้คุณเป็นสมาชิกทีม ที่มีคุณค่าและสามารถประสานงานได้ดี สำหรับชาวราศีมีนที่ประกอบธุรกิจ หรือมีอาชีพเกี่ยวกับการค้าขายเดือนนี้ มีแนวโน้มที่ดีในการเพิ่มยอดขายและขยายฐานลูกค้าความสามารถในการเข้าใจความต้องการของลูกค้าจะเป็นจุดแข็งสำคัญ ช่วยให้คุณสามารถนำเสนอสินค้าหรือบริการได้ตรงใจลูกค้ามากขึ้น อย่างไรก็ตามควรระมัดระวังในเรื่องการบริหารจัดการสต็อกสินค้า และการควบคุมค่าใช้จ่าย เนื่องจากอาจมีแนวโน้มที่จะตัดสินใจซื้อสินค้าเข้าร้านมากเกินไป หรือลงทุนในสิ่งที่ไม่จำเป็นควรวิเคราะห์ข้อมูลยอดขาย และแนวโน้มตลาดอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ นอกจากนี้ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีในการคิดค้นกลยุทธ์การตลาดใหม่ๆ หรือปรับปรุงการบริการลูกค้าความคิดสร้างสรรค์ของคุณจะช่วยให้สามารถคิดไอเดียที่แปลกใหม่ และน่าสนใจซึ่งอาจช่วยดึงดูดลูกค้าใหม่ และรักษาลูกค้าเก่าได้ดียิ่งขึ้น โดยรวมแล้วเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่มีทั้งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีมีนความอ่อนไหว และความคิดสร้างสรรค์ที่เพิ่มขึ้นจะเป็นทั้งจุดแข็งและจุดอ่อนขึ้นอยู่กับว่าคุณจะจัดการกับพลังงานเหล่านี้อย่างไร ในด้านการงานและการเรียนคุณมีโอกาสที่จะสร้างผลงานที่โดดเด่น และเติบโตในหน้าที่การงานแต่ควรระมัดระวังในเรื่องการสื่อสารและการจัดการเวลาด้านการเงินและการค้าขายมีโอกาสที่จะได้รับผลตอบแทนที่ดีแต่ควรระมัดระวังในการตัดสินใจลงทุนหรือใช้จ่าย สิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างการใช้ประโยชน์จากความอ่อนไหว และจินตนาการของคุณกับการรักษาความมั่นคงทางอารมณ์ และการตัดสินใจอย่างมีเหตุผลหากสามารถทำได้คุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานเชิงบวกในเดือนนี้ได้อย่างเต็มที่และก้าวผ่านความท้าทายต่างๆได้อย่างราบรื่น เดือนนี้ชาวราศีมีนจะมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัดอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีจะช่วยเสริมความมั่นใจและดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างคุณจะรู้สึกเปิดใจมากขึ้นในการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ หรือเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มีอยู่ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอิทธิพลของดาวอังคารอาจทำให้เกิดความขัดแย้งหรือความเข้าใจผิดในความสัมพันธ์ได้คุณควรระมัดระวังในการสื่อสารและพยายามเข้าใจความรู้สึกของคู่ครองหรือคนที่คุณสนใจ ความสัมพันธ์ของคุณจะมีความลึกซึ้งมากขึ้นในเดือนนี้คุณและคู่ครองจะมีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้นอาจมีการวางแผนท่องเที่ยวหรือทำกิจกรรมร่วมกันที่สร้างความทรงจำดีๆในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกโรแมนติกและอยากแสดงความรักต่อคู่ครองมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการเสริมสร้างความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นอาจมีการพูดคุยถึงอนาคตร่วมกันหรือวางแผนชีวิต ในระยะยาว อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นอาจเป็นเรื่องการสื่อสาร ที่ไม่เข้าใจกันหรือความคิดเห็นที่แตกต่างคุณควรใช้ความอดทนและพยายามเข้าใจมุมมองของคู่ครองการสื่อสารอย่างเปิดเผยและจริงใจจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ ช่วงปลายเดือนความสัมพันธ์จะกลับมาราบรื่นอีกครั้งคุณอาจได้รับความประหลาดใจ ที่น่ายินดีจากคู่ครองหรือมีโอกาสได้ทำสิ่งใหม่ๆร่วมกัน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการเปิดใจรับความรักใหม่ คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดความสนใจจากผู้คนรอบข้างมากขึ้นอาจมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจในงานสังคมหรือผ่านการแนะนำของเพื่อน ในช่วงต้นเดือนคุณอาจรู้สึกมั่นใจและกล้าที่จะเข้าหาคนที่คุณสนใจมากขึ้นนี่เป็นโอกาสดีในการสร้างความประทับใจแรกพบอย่ากลัวที่จะแสดงตัวตนที่แท้จริงของคุณ อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนคุณอาจรู้สึกสับสน หรือลังเลในความรู้สึกของตัวเองอาจมีคนมากกว่าหนึ่งคนที่คุณสนใจหรือคุณอาจไม่แน่ใจว่าควรดำเนินความสัมพันธ์ไปในทิศทางใดควรใช้เวลาในการทำความเข้าใจความรู้สึกของตัวเองและไม่รีบตัดสินใจ ช่วงปลายเดือนโอกาสในความรักจะเพิ่มขึ้นคุณอาจได้พบกับคนที่มีความสนใจคล้ายคลึงกับคุณหรือมีการพัฒนาความสัมพันธ์กับคนที่คุณสนใจอยู่แล้ว ให้ลึกซึ้งขึ้น คำแนะนำด้านความรักสำหรับชาวราศีมีนในเดือนนี้ 1. เปิดใจรับความรักและโอกาสใหม่ๆที่เข้ามา 2. สื่อสารความรู้สึกของคุณอย่างจริงใจและเปิดเผย 3. ใช้ความเข้าอกเข้าใจและความอดทนในการจัดการกับความขัดแย้ง 4. ให้เวลากับตัวเองในการทำความเข้าใจความรู้สึกที่แท้จริง 5. สร้างสมดุลระหว่างการให้และการรับในความสัมพันธ์ โดยสรุปเดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวราศีมีนในด้านความรักแม้จะมีความท้าทายบ้าง ในช่วงกลางเดือนแต่หากคุณใช้ความเข้าใจและการสื่อสารที่ดีคุณจะสามารถสร้างหรือพัฒนาความสัมพันธ์ ที่มีความหมาย และยั่งยืนได้ ขอบคุณที่รับฟังคำพยากรณ์นี้คำพยากรณ์เป็นเพียงไกด์แนะนำในการดำเนินชีวิตเพียงบางส่วนเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยครับแต่สิ่งหนึ่งที่อยากบอกไว้ครับชีวิตมีขึ้นมีลงมีช่วงจังหวะชีวิตดวงชะตาเป็นเพียงส่วนหนึ่งในชีวิตแต่ทางเดินที่ลิขิตเองก็เป็นเป้าหมายสำคัญนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วติดตามฟังคลิปใหม่ๆนะครับเพื่อจะคลิปใหม่ๆจะได้ขึ้นหน้าฟีดทำให้ไม่พลาดสิ่งดีๆใหม่ๆ ที่จะมาแนะนำในเดือนต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ